แทน ได้ไหมาแล้วหน่วยหนึ่ง ไผแน่ฮู้ว่าเฮาสิเฮ็ดหยังเนาะกับไหเนาะ รอถ่าเบิ่งเด้อทุกคนเด้อ ว่าเฮาสิเฮ็ดหยังกับไหนี่ ตัดอีกใส่เนาะ
เหยียบแม่
<laughs> เหยียบไม่เป็นไง ไหนแล้ว นี่ตับลง ตับลงก่อน เดี๋ยวตับลง
ไหเท้าแตก
ก็มา วันนี้ มัดได้บาด แน่น มันจะบ่หลุด
มันคือคนเฮ็ดของคิด
ได้ไหอีนากไว้แล้ว ไผได้ฮู้เนาะว่าสิเฮ็ดหยัง มีคนฮู้บ่วะ มีคนฮู้อยู่ว่าสิเฮ็ดหยัง บ่
เฮาเดาบ่ออกเลย
สิเอาลงไหลน้ำ แล้วเอิ้นผีมา
เว้าไปเลย
มา ได้แล้ว ได้แล้ว แทน แทน มาบาดนี้ เฮ็ดห้อง ห้องน้ำ เจ๋งบ่ เจ๋งบ่ ไอเดียใหม่ นี่ถ่ายดีๆ ตัวเป็นคอกนี่ เห็นอยู่บ่คอกวะนี่
เห็น